ทดสอบ PFC กับไฮโวลต์นะครับ ไฮโวลต์4กิโลวัตต์นะครับ PFC ประมาณ 3,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นโวลต์ input นะครับ 197 198 โวลต์นะครับ โวลต์ output นะครับ 260 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นโวลต์แผงนะครับ ปิดโวลต์แผงนะครับ โวลต์ output ก็ยังออก 227 โวลต์นะครับ โวลต์ input 199 โวลต์นะครับ กำลังวัตต์นะครับ 157 วัตต์นะครับ กำลังวัตต์ที่ใช้งานนะครับ106 126 วัตต์นะครับ ก็คือสูญเสียไปประมาณ 30 กว่าวัตต์นะครับ สูญเสียในตัววงจรนะครับ สำหรับใครที่บ้านการไฟฟ้าไม่ถึง 220 นะครับ ใช้ PFC ก็ได้นะครับ ก็ใช้งานไม่ค่อยหนักก็คือมีแอร์มีทีวีตู้เย็นนะครับ ก็น่าจะได้นะครับไฮโวลต์ ทีนี้ถ้าเรา ตอนนี้ 157 วัตต์นะครับ ถ้าเราเปิดแผงนะครับ เปิดแผงกำลังวัตต์กินเท่าเดิมนะครับ PFC ก็ จะไม่ค่อยกินไฟนะครับจะเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราเปิดแผงช่วยนะครับ โวลต์ไอวัตต์ก็เท่าเดิมนะครับ แผงที่ใช้ทดสอบนะครับ5แผ่นนะครับพันบูทนะครับ หญ้าบังเต็มเลยนะครับ ก็ชุดนี้นะครับก็จะมีระบบป้องกันอะไรบ้างนะครับ ป้องกันการไฟฟ้าดับนะครับ ถ้าการไฟฟ้าดับปุ๊บเนี่ย เจ้ารีเลย์เนี่ยจะตัดการทำงานของโหลดนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ถ้าตัวเนี้ยผมจะตั้งปิดนะครับ ปิดเปิดไว้ที่ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็นก็จะปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ จะปิดการใช้งานนะครับ เนี่ยเป็นการปิดการใช้งาน อินเวอร์เตอร์ก็จะเข้าสู่โหมดไอ้นี่นะครับ ปกตินะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการไฟฟ้านะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ เปิดแล้วสักพักนะครับ เจ้ารีเลย์ หน่วงเวลาไว้นะครับ เป็นไฟไฮโวลต์แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ PFC ใช้ร่วมกับ บอร์ดไฮโวลต์นะครับ ก็จะมาทดสอบดึงโหลดสัก 700-800 วัตต์นะครับ โดยที่ใช้ผ่าน PFC อย่างเดียวนะครับ โวลต์ input 190 นะครับ โวลต์ output 280 นะครับ ใช้ไดร์เป่าลมนะครับเป่าลมร้อนนะครับ 2,000 วัตต์แต่เราจะโหลดสักเกียร์หนึ่งนะครับ สัก 700-800 วัตต์นะครับ790 วัตต์นะครับ โวลต์ output ของเราก็ยังออก218 โวลต์นะครับ โวลต์ input ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ199 โวลต์นะครับ กำลังวัตต์ input นะครับ883 วัตต์นะครับ กำลังวัตต์ output นะครับ760 วัตต์นะครับ ก็มีการสูญเสียนะครับ มีการสูญเสียในวงจรนะครับ เพราะว่า เรา boost มาใช้นะครับเรา boost โวลต์ที่มันต่ำนะครับใช้งานไม่ได้190 โวลต์นะ เรา boost มาใช้ เพื่อจะให้ไฟ output ของเราออก220นะครับ แล้วก็จะมี แผงมาช่วยนะครับถ้ามีแผงมาช่วยก็จะไม่กินไฟการไฟฟ้าเลยนะครับ โอเคนะครับ